หุ่นไล่กากางแขน ก็เพราะรอแฟนกลับมา วันเดือนเปลี่ยนไปทุกครา ตรึงตรายังอ้าแขนรอ ไม่เคยเอ่ยปากใดใด สักคำก็ไม่ร้องขอ นับครั้งไก่ฝัน เฝ้ารอ ชินชาจนกาลืมกลัว กราบสวัสดีสบายดีพี่น้องพี่น้องบดสุขุสุคนพอๆกับอายรัฐพลคนโก้รอบสองพี่น้องเอ้ย พักกินข้าวเที่ยงกันนะครับตอนนี้ แต่ยังไม่ได้บริวารนะพี่น้องเอ้ย กำลังขาดกำลังไทยพี่อายเป็นผู้ไทย อายเป็นผู้ขาด ข้าพเจ้าเนี่ยไปไทยให้เดียวกันยิ่งแควแล้วเมื่อยแฮง ตอนนี้กำลังจะกินข้าวเที่ยงมามาพี่น้องเอ้ย มากินข้าวเที่ยงนำกัน จักได้หยังกินยายนี้ยายตูนไปเฮ็ดกับข้าว กินข้าวอยู่นามื้อนี้กินข้าวอยู่นากินข้าวอยู่นาพี่น้องเอ้ยบรรยากาศใต้ห่มม่วง แต่ว่าเงียบสงัดบ่มีลม บ่ฮู้ว่าฝนสิตกลงมาห้ำอีกบ่ อันนี้คือคาดแล้วแต่ ยังบ่ทันหว่าน เดี๋ยวสิว่าแล้วก็สิมาคาดกบอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามัน มันเปียกมันชุ่ม ก็เลยเอาแบบนี้ซะ คันคาดแล้วมาว่าแล้วบ่ไถกบ จังใดอยู่ ย่านมันบ่เจ็บบ่จมลง หาฝนตกมาแล้วภาษีโฮมกัน กาบขาออกงามอยู่นะครับ
มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ
ได้อะไรกิน
ไม่ลาดเลย
เนี่ยเราอยาก
มาเบิ่งเมนูเลยค่ะ
ได้อะไรกิน
เอาม่วงตัวนี้มันค่าแง้มเลย
วันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศเราไปกินอยู่เถียงนา
น้องสบายดี
มันลดลงแล้ว
สบายดีพี่น้อง
กินข้าวเลยพี่น้องเด้อมื้อนี้กินข้าวรวม
ทำไมเราไม่ค่อยหิวข้าวเลยอ่ะ
ลาบจีนจ้า
โอ้บ่หิวเป็นยังได้หลับซีนแซ่บไปแล้ว
ขึ้นมาปลาเสียง
มาเด้อไปเชียงขึ้นมาเด้อ
ไปรัดจืน
อุกอ่างน้ำลูกน้ำลานนี่ดิ อุกอ่างน้ำลูกน้ำลานนี่
ที่บ่ท่านกินบ่เอาเน่าก่อนทิพย์เพชรให้แน่ทิพย์
ผู้ไปตั้งไว้อยู่ผู้
เพชรให้แน่
ทางใดมันเย็นคืออ้าวแท้บ่นี่สิกินว่างนี่บ่
กินกับนม แล้ว
เออนี่แหละกินจะใส่เออคือเก่านั่งเนี่ยนี่เลยพี่น้องขออนุญาต
มา
มามาพี่น้องเอ้ย
มากินน้ำกัน
นั่งสุภาพไม่ได้
มาเด้อไปเสียงขึ้นมาอีลอยนอน
เทปมาแม่
เอามาผู้ใดแล้วนะ
มาเด้ออีลอยเด้อนางชิ
บักเซฟพี่มาอีโดนัทด้วยนะ
มาพี่เป็นเห็นบ่
มามากินข้าว สบายดีพี่น้อง
อ้าวกินหลายๆผู้อันเฮ็ดงานหนักนะ
ข่าวเด้อข่าวเที่ยง
ยายนี้
อันซุปบ่ได้เวียกก็บ่กินหลายยายขี้น่ะก็บ่ได้เวียกอัตลานนั่น
เผลอหลานมึง
ฉันได้เวียกอยู่ได้
เอ้ยมื้อเช้านี่ข้าวเช้าสักคำหนึ่งนะ
มาน่ะแม่เฮยไผก็ได้บ่เสียงนะกะ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
มา
ยายตูนบ่กินบ่
ไปก่อน
ลาบซีด
มึงเมื่อย
พอยายลาดบ่กินไปค่ะหน้าจอ
เขาก็ติดมือผู้
บ่ให้เมื่อย เอาแล้ว
ขับรถลงมาแต่เมืองก็พอแห้งแล้วอ่ะ
บ่เมื่อยเมื่อยก็บ่ให้เมื่อย
กินข้าวกัน เรามีไหมฮะอุ้ยข่าวก็ติดมือนะ
จมลงมาจากทางติดมือแน่เนี่ยนะ
มาจ้างก็จะตายอยู่แบบ
ไอ้ชาที่เพชรไหม
ลาบจีนพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้กินลาบซีดนะพี่น้อง
เปลี่ยนบรรยากาศลงมากินเทียงนะ
ยุ่งยุ่งยุ่ง
มันจะชุ่มบ่อยากกินข้าวก็ดีแท้
กินมึงดู
จะเฮ็ดไปยังนะนี่บ่หึ
นี่เหมานี่กินมึงดู
ปีนาบ่เฮ็ดบ่
เฮ็ดไม่เฮ็ดหยังบ่มีผู้อยากกินข้าวนี่
อืม
ลำโพง
รู้สึกผู้กินข้าวบ่แซ่บ
เขาผู้สิมัดกันเลยนะครับ
ไม่รักไปขายเหรอ
ข่าวประเด็นเมื่อ
เอ็ดที่รักไปตายผมมันชุมเฮาเปล่า
คือบ่ใครให้ตำ ตำเพชรเหรอ
หวยจ้าฉันรักจะกินตาม
อืมเอามาเลยครับ
กินโลดกินโลด เพื่อนกินละ กินกินกระจับโลดนะ
เอาเช้านี้ป่าได้
ขายทิพย์น้ำเย็นอยู่ไหน
นี่กระตากันไหม
ทำไม
อันนี้ไปเปลี่ยนพายพานเนี่ยส่งถือมาพอดีสามอีหยังนะโถอีหยังนะ
พี่บ่
โถ
มันมีแล้ว
ทิพไพ่เท่าไรห้าบาทละมา
เขากับน้ำนี่
เอาได้สามในเพื่อนมา
แบบเปรี้ยงๆแล้วพี่น้องมัน
ในเพื่อนนะ
บ่
หืม
อืม
เมื่อด้านกันอันหิวไปแต่รู้ว่าหายที่บาท
เขาอยู่เที่ยงไห้เที่ยงนากะอยู่หกในละพี่น้องเอ้ย
พัดด้วยมือเจ้า
แค่ดอกหนึ่งสิบบาท
ยายขี้อะไรบอกกูอัดนะ
ช่องจำดอก
มีคอมเมนต์เข้ามาว่าเก็บกวดแน่กระปุกนะอยู่เตียงนานะหกกระดอว่าจัน
เออ
เพื่อนเป็นผู้กินนะ
เอาแมนความก็เจ้าแล้วค่ะ
เป็นน้ำเจ้าแล้วเป็นบ่เก็บกวด
อืม
โถยังที่บอก
สิเอาอีหยังมากมายกับเตียงนาคะ แต่เฮือนยังบ่ได้แปลน
บริชนมันยังมีแต่
บอลประทันลายเป็นได มันชี้ได้ลายยังกวนอยู่บ่
ให้แปนบ่
เอาน้ำเย็นขึ้นมาเอาในละ
ถูกเขามาคอมเมนต์กับคนลาวเฮานี่แหละค่ะ อืม
ผู้คอมเมนต์ก็
ว่ามันก็บ้านนอกกอกนาก็ยักสิเขามาคอมเมนต์อิหยังกันนั่นนั่นคนลาวคือกันนะคะ
นั่นแหละ
อืม
ก็ว่าคอมเมนต์กับผู้คอมเมนต์ก็ ก็ว่าหดหูเนาะ
เขาทายคุมโลก
อันนี้ต้องโทษยายกีเด้อแล้วบ่เก็บ เฮ็ดให้เพิ่นเว้า
เอาป้าก็ไม่ถึงมากิน
ปล่อยคือบ้านไม้บ่เหรอ
เจ้ากวดบ่เบิดเฮ้ย
โถใจนี้นะขอบาดเฮือนยายนี้
ขึ้นมาร้อนในคลิปนะควาย
ยายนี้กำลังเจอกับมันบไหวพี่น้องเอ้ย
เมื่อยเลยเนาะ
มันใจแรมเนื้อค่ะ มาปลาเสียง
ปล่อยเป็นนักโคกนี่แห้ง
อืม
ไอ้กวดมันจะมองอยู่ก็ยังหกคือเก่านั่นบ่
บ้านนอนก็กินแค่แค่นอนแบบว่า
ปล่อยกับพวกพวกลูกแล้วก็นอนแล้ว
บอกคนเหอะ
มาป่าอย่าไปหูเจ้า อ้าวมันกินกัน
ที่บ่กินบ่โชว์
นอน
จิกมันยังนอน เอาแห้ง มาตำเก็บนะคะ
เขาบ่เห็นหัวนะพี่น้องเลย
คิดว่าอยากได้ทำพอลูกเร็วกันเหรอ บักเงี้ยบักเงี้ยก็บักโน่แล้วก็อีเองนะ
อันก็บอกเมื่อบัดใหม่
มันกุมเพลงพ่อมันแล้วก็พ่อแม่
กินข้าวก็กินข้าวกับน้ำมันก็อิ่มไว้เลยเนาะ
ชวน ชวนกันฮักกับเฮาในบ้านโศกนี่เป็นบ้านใหม่กัน
ว่านบอกเขาก่อน
ว่านอีเตี่ยไม่ได้บ้านใช่ปะเตี่ย
เขาเย็นบนนี่นะ มัน
จักจักมือที่แล้วพี่น้องเอ้ย
คือเหนียว
นี่เขาเขาเขามันอ่อน
เหนียวกันกับเย็น
หลายมือแล้ว
คันเขาไปฟรีเนี่ยพอดี
เขาอนุญาตเด้อ
อืม
สามสี่มื้อ
นั่งเลยนะนั่นเลยค่ะ
แล้วนี่ก็ต่อของอ่ำของเอื้อยต่อ
มาตะมากินมาแล้วพี่น้องเอ้ย นั่งตะมาตะมามาแล้ว
เออห้องเคยเลย
แล้วก็เหลือไปดำสองแถว
พออยากลองมึงหมาอันนี้
ประมาณเช้าให้
คมแห้งบอกเขาคือกัดใส่กัดใส่
ไม่ใช่แล้วกินกับหลับสิมาเท่าไหร่
ไปหาเห็ดของลาวก็ได้
เออ อร่อย
นั่นเจ้าจะจังชื่อเอา
แบบประกอบนะแต่สุด
เอาไว้เอาไว้แม่จะเขาไปซื้อให้ดอก
มีหยัง
มันเลยได้คงตายนะ
มันจะมีอย่างในบ้านฮะ
คือฝาดแต่ว่าไป
มันมี
มีบ่มีก็ไปถามเบิ่ง มันบ่มีแล้วก็บ่ซื้อคันมีแล้วก็ซื้อ
เนี่ยบ่เอา
เอาไปเฮ็ดหยัง
แม่ยังเห็นพอท้องเสือมันจะหิบ
มันมีประโยชน์อิหยังอยู่บ่
ของ
ของ
สิมี
เล่น
ตาย
หยังได้บักกะหลอกกะหลอกอยู่ซื่อ
เต็มอยู่ในล้างตู้ เดี๋ยวเราก็เบื่ออันเก่า
อุ้ยพวกเอียเฮ็ดอันนี้แห้งไว้ร้อยหน่อย
มะเขือเก็บไม่ทันเลย
เบื่อน้ำลูก
อืมแน่เขาลูกค้ามาแต่นะ
นี่ร้อยนอนแหละ
โอ้ยเห็นว่าเขาบอกเขาไปย่อมันก็
ระวังแมงอันนั่นเด้อมันมดดำๆมาตกลงมาจาก
กินรถกินเลยนะ
ก็ดีกิน
กกม่วง
เออมันคือฝาเอาไว้ประกอบเนาะ
มักม่วงกับคนย้อมและผู้เฮ็ดอันมักม่วงแผ่นกับย้อมพี่น้อง
ว่าบ่ยอมจะได้เราบนอยู่คู่มือคู่มือ
ยายนี้กับเมื่อยยายเสียงกับเมื่อย
ผู้เฮ็ดกับมีขี้พ่อขี้โลกเฮ็ด
นี่เพิ่นว่าอันเอาไปเฮ็ดตากคือบักกล้วยนี่
เมื่อไง
โอ้ยขี่โลกอะ
เอาตาเป็นบิ่งเป็นบิ่งนะ
ซอยซอย
คันว่าตากนี่แล้วมื้อแรงจังฮื้อเดียวโลกก็สิพอได้
อืม ตากกับบ่มันแตกพี่น้อง
คือหมก
อยู่ดอก
มันมีแดดด้วยนะเฮ้ย
กล้วย
อืม
จนโม่ได้ถิ่มน้ำ
ตากคือกล้วยสุกอ่ะเพิ่นว่า
มันต้องอบเอา
ไปใกล้ๆเอาองค์ละ
อืมคัดอบคืออยู่
มันบ่มีเจาะโอ
มันต้องมีตู้อบเครื่องอบ
ไข่เข่า
นี่ละ
มันบ่เป็นนั่นสมบัติ
ไข่เข่าเอ้ยมันจะเป็นหยังมันก็จะลงจะลงเหมือน
เอามาแข็งมันคือบุคมคือหวาน
แข็งโพ
กำลัง
แต่หวาน
บ่ได้ปลูกเลยมันเกิดเองมัน
อืม
แต่คม
ในสวนเพิ่น
ลาบเท้าเนาะ
มันยังขิงว่ากี่ควาย
ลาบบักจ่องลาบมัน
หลังจองคือ
บักแตงโมให้เป็นลายเอาเนี่ยหมากใหญ่
ไม่ใช่
นี่บองคอกงัวอยู่อยู่ปลาย
ไม่มีก็ได้มากนึง
มันมาน้ำพุ่น
เหลือกี่งัว
หมากง่ายได้เนี่ยหมาก
เอามา
คอยได้สีนะ กัน
กินข้าวแล้วเพราะว่าไปเฮ็ดเวียกต่อเนาะมันก็เมื่อยแล้วกินข้าวแล้วแล้วก็นอนเหรอวะเก่า
เฮ็ดไก่พอได้กินอยู่กับ
กินง่ายอยู่กับเขาติดมือ
เจ้านี่ก็ได้ที่หาได้
วันซื้อเฮ้ยร้อยหนึ่ง
ไง
ตามไปที่รอง
ถ้ามัน
ขายน้ำโซบอ่ะ น้ำโซบอร่อยหนึ่ง
บ้านน้อง
น้ำใจสี
ยายสี
อืม
ยายสีมาขายยายสีเป็นผู้ซื้อ
ซี เจซี
ยายสีขายยายสีสื่อ
สีนาราม
โอ้ยเอาไปบ้านนครค่ะ
อืมขอ
เฮ้ยงงทุ่งอะไรเช้า นี่จะจุ่มลูก
เฮ็ดลายลิ้น
ขี้คาดเฮ็ดละโง่ขี้คาดละนะมันเหนียวข้างก็ไม่เหนียว
มาเลาะเอาไปมาแล้วก็ยังมุ่น
อืม เดี๋ยวเอาสกอตใบล่างนะ
ดิน แค่ดินได้ลายอยู่เช้า
ใช่เมื่อเพิ่ง
มันแข็งที่ดินแค่
เฮ็ดดินนี่
เฮ็ดอันนั้นก็เฮ็ดใคร
แห้งกระโตกเปื่อยอันเฮ็ดดิน
กันสูง
เฒ่าแล้วเกิดมาจาก
อืม
มันก็เกิดแล้วเฒ่าก็ละ
นี่นี่เก็บมาในเลาะหัวในบางสีหัว
ว่าแต่พอดินออกมาแล้วก็เป็นบ้านรถคือจังวะ
นี่บะ
ของมันพอ บาง
มันกินแกงเฮ็ดลังแหล่เนาะมันก็แซ่บ
เมื่อคืนข่อยมาแต่หัวแรงโพด
เฮ็ดลังแหล่นะแก
ปกติเนี่ย
อืม
ข่อยยันลืมนอนลืมตื่นมันถือจังหันนั่นเอง
แล้วเงาเที่ยวไปเลยไปเลาะไปเบิ้งบ่เดี๋ยวเนี่ยเอามาเพิ่มด้วยเอาไป
เอามือให้นิดบ่
หลายดอก
ปิดอะ ไปเก้านาทีโมงฮะอันข่อยจะได้ลุกมามาเดียวซะ
ๆเออเป็นเก่าๆยังยังเนาะ
มื้อแรกไม่อุ่นบ่ได้
เขาเก้าเลยให้กันเหนียว
แนวอ่อน
เป็นของหัว
เขาห้องยากีมันก็จะแข็ง
ห้องคอย คอยซื้อกิน
แนวอ่อน
อืมอิ่มดอก ลายดอกยานอ้วนค่ะ กินข้าวกับแซ่บเฮ็ดหน้าสุปี ปีหน้าเช้าเห็ดเป็นยังวะ
งามหลาย
ยังมาเช้าปีนี้
ว่าคือกันก็เอื้อยแล้วเอื้อย
แล้วมัน
ปุ้ยกระแพงน้ำมันกระแพงอะยัง
ก็จะบ่เห็น
อืม
เฮ็ดอยู่ปีนี้
น้ำมันกะแพงปุ๋ยกะแพงหักยังพากันเฮ็ดนะนี่กะ
น้ำมันอึด น้ำมันแพง
หาซื้อก็ยากอีก
หาหากับบุมี
ชอบดอกบ่กินยา
ไม่ได้บอกว่าให้ซื้อว่ามันคุณมันใหญ่ก็ให้ซื้อของกินแล้ววะเพราะ
เฮ็ดประดับบารมีคือเจอำมาลาว่า บารมีเพิ่นก็บ่ได้มีจักหยังบ่
ใครเนี่ยเพื่อนนี่นะ
คันว่าสวยแล้วรวยมากก็อำมาลายังว่า
ถ้าเราละช่วยละรวยมากแล้วเรา
อืม
อันนี้ไม่สวยแล้วก็ไม่รวย สวยก็ตายรวยก็ตายแล้ว
ได้แล้วเพื่อนก็ได้ลูกก็ได้
อืม
รวยก็หมดละรวยก็หมดละ
หายังมากมาย
เหลือแต่สี
สีสีทนได้
โย่มันเริ่มสิทนไปได้แล้วแหละขนาดนี้นะมันเมื่อยนี่นะ
ใช้หน้าเดียวกับบ่แล้วอะ
เอาเว้าตามเขาเว้าสีสี
นี่ว่า
มีแต่ว่าสีทนได้บัดสีทนบ่ได้มานี่สิบ่ยิงแขวใช่บ่
ทนได้ ยิ่งแต่มันเถือะ
ทนอยู่ท่านแหละ
อย่าได้อย่าให้สีทนบ่ได้นะ ตอนนี้ยังทนได้อยู่ นอนไปไถนาพู
เพราะว่าอยู่ใช้แมงวันเนี่ยโอ้ย
ให้ตายแต่โทรศัพท์ไปจากให้มุปเอากระต้ามุปแกล้งทิม เจ้าหัวบอกนอน แล่นจะปิดว่าสิได้เนี่ยพันได้แต่กระต้าพันมันแกล้งลงไปให้นะ จากให้ไม่ใหญ่ วู้จะแม่นล้านคำล้านคูณ
ถ้าเราอย่างง่ายเลยนั่นแหละ
อืม
คันหายไม่ใหญ่กับบักขี่ม้า
ล้านผู้เดียวก็จะแม่นคูณ
น้ำแดงไปเลย
มันสิเป็นตาได้ย้อนซ้อนทานอยู่บ่ขนาดนี้นะ มันสิบ่หาแต่หนีมาให้แม่ใหญ่บ่สู
ตายแล้วเนาะ
ตายแล้วล้านผู้เดียวนะ อุกอ่างทางใจนะพี่น้องเอ้ยพ่อแหละค่ะบ่กินลาย นักทอง ยันงามยันอ้วนยันหน้าเต็ม แท้กินบ่แซ่บ
เนี่ยมันที่นี้ก็อยู่ใกล้ๆนี่
แท้บ่แซ่บแท้กินข้าวบ่แซ่บบ่พี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี่ก็นอนก็บ่หลับค่ะตื่นเต้นสิได้มาหว่านข้าวบ่ผู้ใด
เพื่อ
อันก็บ่จื้อ
ว่ากันเข้าผู้กินแช่กินเท่าไรก็บ่มีพอ
ได้เบรกไว้อยู่บ่
อันมาหันนั้น
โอ้ยเขา
วางเจ็บท้องนั้นแนมเห็
เฮ้ยเดี๋ยวกันลงไป
อีพ้นน่ะนะเจ้ากินแต่ข้าวว่าอยู่กรุงเทพ
บ้านข่าวต่อพี่น้องเอ้ย คลิปนี้เก็บภาพบรรยากาศไว้สั้นนี่ค่ะกินข้าวเที่ยงอยู่เที่ยงนาค่ะลาบซีน
กินแต่ข้าวน่ะกินข้าวสามเทื่อ
เนื้อ
ติดตาม
มันวะ
ของย่างอยู่ในไผ่นะ
คลิปหน้าพี่น้องเอ้ยตอนแรงๆแหละค่ะ
ไผ่ยังอยู่ใน
สวัสดีจ้า
สบายดีพี่น้อง
กินไปค่ะคนกินก็กินไปค่ะคนอิ่มก็ไปนอนก่อนนะคะแค่นี้เนาะ
พี่เฝ้านอน